เพื่อนครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงตาทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ WT สามร้อย ดับเบิลยู อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับงานเพื่อน งานเพื่อนผมเนี่ย ซ่อมให้เสร็จเลยเหนื่อยก่อนนะครับผมช่างวิทย์เลิงตาดำเนินการต่อครับอาการแรกไม่รู้ต่อไฟเข้าไหมในกรณีที่งานเพื่อนไม่ต่อครับ ไม่รู้ทำอะไรไปบ้างนะจัดไปครับแกะออกมา แน่ แน่ตัวนี้เลื่อนไม่ได้นะ ด้านนี้มันเลื่อนได้ด้านล่างอ่าเลื่อนได้ด้านละ อืม สุดยอดมาก มันไม่ดำปิดปีเลย <laughs> ไม่ดำปิดปีเลยนี่นี่ เห็นไหมไอซีไม่ดำปิดปีเลยในส่วนนี้นี่ครับ ไอซีที่ไม่ดำปิดปีนี่เป็นไอซีไอไฟห้าโวลต์นะครับออกมาตรงนี้นะเพื่อนนะซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่หลักใหญ่ใจความอะไรของการซ่อมนะครับเพราะว่าในส่วนของอินเวอร์เตอร์ให้ใช้งานได้ในส่วนของไฟสิบสองโวลต์เข้าแล้วก็มีไฟอ่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้ออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับให้ใช้งานได้ในส่วนนี้ไม่ค่อยมีใครมาต่อใช้งานนะครับแต่ที่มันเสียหายเพราะว่าบางครั้งบางทีไฟเกินบางครั้งบางทีต่อสลับขั้วมาอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็นี่ครับเห็นมีร่องรอยการซีแตกแล้วมีพวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับเหมือนกับเป็นเศษฝุ่นของเศษกระดาษของพวกซีพวกอะไรพวกนี้ฮะนี่อยู่นี่ฮะ น่าจะมีการดำเนินการเปลี่ยนซีเปลี่ยนอะไรตัวนี้ไปแล้วนะครับ ซีตัวใหญ่นี่นะฮะ เห็นไหมครับ โอ้ใส่สามสิบห้าเลยไปทีนี้ไม่แตกแน่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องมันได้เสียไปแล้ว นะครับเพื่อนผมดำเนินการเปลี่ยนซีไปแล้วก็ไม่ทำงานและทีนี้เกิดอาการปวดหัว จริงมันก็ไม่เป็นปวดหัวหรอกเมาข้างหันเฮ้ย อ่ะจัดไป เข้าสู่กระบวนการการตรวจเช็คและทำการหาตัวเสีย นะครับตั้งแต่คูณหนึ่งนะครับ ทีนี้ดำเนินการนะครับเพื่อนครับ ดูหน่อยนะครับ จุดต่อสายไฟ ซึ่งเป็นขั้วแบตเตอรี่ของเขานะครับเวลาวัดจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างถ้าไม่ขึ้นข้าง หรือว่าไม่มีอะไรเลยฟิวขาดนะครับ ดูนะครับ ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้าง เห็นไหมฟิวมันขาดแล้วเนี่ย ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างไม่มีอะไรเลยพอไม่มีอะไรเลยเนี่ย นะครับมันต้องเฉียงแรงหน่อยเพราะว่าบางครั้งบางทีมันไม่สะอาด เห็นไหมไม่ได้นะครับ ดูฟิว ฟิวมันอยู่ไหนเนาะ นี่ไงสีเขียวนะครับสีเขียวเห็นไหม สีเขียวอ่านะครับ นี่ดูหน่อยฟิวขาด นานฟิวขาดแล้ว ทีนี้ไปดูในส่วนของ MOSFET ต่อนะครับ นี่นะครับ MOSFET ของเขานะครับ นี่นี่เห็นไหม MOSFET ทางด้านไฟเข้านะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้าง สลับสายไม่ขึ้นเฮ้ย ขึ้นเว้ยขึ้นนิดเดียวเว้ยเฮ้ย ขึ้นเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นข้าง สลับสาย ขึ้นเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดการช็อตเขาจะขึ้นถึงนี่เลยเห็นไหม อ่าไม่เป็นไร MOSFET ไม่เป็นไร ทีนี้มาดู นะครับ มาดูตรงนี้ อ่า MOSFET ทางด้านไฟออก ส่วนมากจะไม่เป็นไรนะ ในกรณี C แตกนะครับ ทางด้านไฟเข้าเป็น C แตกส่วนมากจะไม่เป็นไร ก็เนื่องจากว่านะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้ทำงานเลยมันไปก่อนแล้ว ไหนเราขึ้นข้างอยู่ไหนอะ ขึ้นข้างเห็นไหมเห็นไหมเดนซอสสลับสาย ไม่ขึ้น ขึ้นข้างสลับสายไม่ขึ้น ทีนี้ ขึ้นข้าง สลับสายไม่ขึ้นโอ้ยดีอยู่ ขึ้นข้างสลับสายไม่ขึ้นโอ้เจ๋งจริงๆเลย MOSFET ไม่ได้เสียเลยไม่เสียสักตัว ว้าวเนี่ยตัวนี้มันไหม้ไง ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็นไฟห้าโวลต์เอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถ้า ไอ ซี ตัวนี้มันตุยมันเจ๊งไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในสภาวะนี้ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ บางคนยังไม่รู้เลยว่าไอ้พอร์ตนี้เนี่ย เอาไปเสียบทำอะไรฝุ่นเยอะเลยไม่ได้เสียบสักที ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาเอาไปชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ โดยที่การต่อไฟเข้าอินเวอร์เตอร์ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้ มันก็ยังชาร์จได้เนี่ยครับ อินเวอร์เตอร์ก็ไม่ต้องทำงานนะฮะใช้แบบใช้ใช้ชาร์จไฟได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้ในส่วนของสาย ประเภทแบบนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้เสียบเข้าโทรศัพท์นะครับตัวนี้เสียบเข้านี่ นะครับ นี่นะเราก็เอาไปชาร์จได้แต่ว่าตัวนี้ พังไม่เป็นไรนะครับงัดทิ้งเลยไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่าเราไม่ใช้ในส่วนนี้อยู่แล้ว ใช้ในส่วนของอินเวอร์เตอร์เพียงเท่านั้นเปลี่ยนฟิวออกนะครับเปลี่ยนฟิวออก แล้วก็เอาตัวนี้ออกเอาออกทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องไปเอามาเปลี่ยนเลยผมเนี่ยนะครับ ผมจะทำการซ่อมให้ส่วนของอินเวอร์เตอร์แปลงไฟจากสิบสองโวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบโวลต์เพียงเท่านั้นไม่สนใจในส่วนของไฟห้าโวลต์นี้เพราะว่าลูกค้าไม่ใช้ บ่จักใส่ เพื่อนครับ ผมดำเนินการนะเพื่อนถอด C ที่เพื่อนผมใส่เข้ามาเนี่ยเพื่อนช่างผมใส่เข้ามา ถอดออกก่อนนะครับแล้วก็ทำการถอดฟิวส์ตัวสีเขียวอยู่นี่นะครับ ออกนะครับเดี๋ยวเอา พวกเศษพวกนี้ออกนะครับ ทีนี้ ผมมองดูมาเห็นตัวต้านทานตัวนี้นะครับแตกอยู่นะครับเป็นต้านทาน เป็น R ฟิว นะครับ ตรงนี้นะครับค่าศูนย์โอห์มนะครับนะมันแตกเลยนะครับ แล้วก็ดำเนินการเอา ไอ ซี ตัวนี้ออกนะครับ เอาออกถอดทิ้งเลยนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมปัดฝุ่นทำความสะอาดแถวนี้ แล้วก็ดำเนินการเอา R ฟิว ศูนย์โอห์มตัวนี้มาใส่นะครับ เป็น jumper นะครับ เป็นฟิว เป็นฟิว R R chip แบบที่เป็น ติดผิวหน้านะครับ แล้วทีนี้ก็จะใส่ฟิวเข้าไป แล้วก็ใส่ C เข้าไป แล้วมาลองเครื่องมันจะได้ไหมนะครับ ถ้าได้ดีไป ถ้าไม่ได้ค้นหาต่อไป มันเป็น step ขั้นตอนแบบนี้ ใส่ใช้งานได้ดีไป ใส่เข้าไปแล้วช็อตควัน ค้นหาต่อไป นี่ทยอยเอาใส่เข้าไป ตัวนี้ R ฟิวก็ยังไม่ใส่เลย ตัวนี้ใส่เข้าไปมันแหมมันมันแหมมันมันแหมมันตัวใหญ่เกินเนี่ยนะไม่สวย ทีนี้กะว่าจะเอาฟิวนี่ใส่ใช่ไหม ฟิวไซส์นี้ใส่ไม่ได้ด้วยเห็นไหมต้องหาเนี่ยเห็นไหม โอ้โหนะครับ ถ้ามันไม่ตรงนะมันก็ใส่ยากนะครับ ตัวนี้บอก ให้เพื่อนได้รู้ไว้ว่า ถ้ามันไม่ตรงใส่กันยากมันเป็นการดัดแปลงอะไรนะ ถ้าจะเอาไซส์นี้มาใส่สีเขียวเหมือนกันนะสามสิบแอมป์เนี่ยต้องต่อขานะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ดีครับ แต่ว่ามันอาศัยยาก มันต้องมีการต่อขา พวก R chip พวกอะไรพวกนี้มันใส่ง่ายอยู่ ใส่ปุ๊บเข้าไปก็บัตรคีย์ได้ แต่ถ้าไม่มี R chip ก็จะต้องทำเป็นเป็นเหมือนมีฟิวส์อะ เขาเป็นฟิวส์ให้วงจรนะครับ ในกรณีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ นะครับ อ่า นั่นแหละครับ แล้วก็ C ตัวนี้ C ตัวนี้ก็ใส่ยี่สิบห้าโวลต์ก็พอนะครับนะ เอ่อยี่สิบห้าโวลต์ก็พอ ตัวนี้ใส่สามสิบห้า กลัวมันจะไม่แตกง่ายนะ ในกรณีไฟมันเกินก็จะไม่แตกครับ ต้องให้มันแตกสิ อ่าใส่อะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็ดำเนินการเดี๋ยวจะต้องวัดไฟก่อน อะไรก็เนี่ยแค่ C แค่ฟิวแล้วก็ในส่วนของตัวทาน R ฟิวมาดูอาการต่อไป เปิดเครื่องนะครับ บ่เสียบเว้ย บ่เสียบ บ่เสียบเว้ย โอ้ย โอ้เป็นไฟเขียวอยู่นะครับ มีไฟออกไหมนะครับ มีแต่สิวัดไฟได้ไหม โอ้มีไฟออกไหมครับมีไฟออก โอ้ออกมาร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบโวลต์เลย โอ้สุดยอดมากตอนนี้ไฟออกแล้ว ไฟตอนนี้มันก็จะออกไป เท่าไหร่ไม่ออกร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบมันออกมาได้เท่าไหร่ โอ้ โอ้ มันเป็นเครื่องร้อยสิบนะเนี่ย ใช่ไหม อะไรเนี่ย อืมเป็นเครื่องร้อยสิบ ว่ากันไปครับ จัดไป ทีนี้ครับเพื่อน อินเวอร์เตอร์ที่เป็นร้อยสิบจุดสังเกตก็จะประมาณนี้ มันจะมีเลขหนึ่งร้อยสิบอยู่แบบนี้ ถ้าเป็นสองร้อยยี่สิบ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่มีหนึ่งร้อยสิบให้เห็นเลย ก็จะมีเพียง สิบสองโวลต์ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นี่เลย ถ้ามีหนึ่งร้อยสิบแบบนี้ส่วนมากจะเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบออกมา ในส่วนของไฟหนึ่งร้อยสิบออกมาก็อยู่ประมาณถ้าออกมาจริงๆก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนู่นละ มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินสองร้อยยี่สิบ อย่างเช่นพวกหลอดไฟก็จะไม่สว่างเพียงพอ หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟไส้นะ ความสว่างก็อาจจะไม่ไม่เทียบเท่าสองร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเป็นพวกหลอด แอล อี ดี พวกนั้น ใช้ได้เลยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่มือถืออย่างนี้ใช้ได้เลย ใช้กับพัดลมพัดลมค่อนข้างที่หมุน หมุนช้ากว่าสองร้อยยี่สิบแน่ๆ นะครับ เพื่อนๆก็ดูด้วยว่าเวลาสั่งซื้อตามเว็บไซต์ออนไลน์อะไรต่างๆก็ ถ้ามีหนึ่งร้อยสิบแบบนี้ก็ ไม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบออกมานะครับ นี่ผมได้ทำการ แก้ไขแล้ว ให้มันเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วล่ะณเดี๋ยวนี้นะครับ นั่นแหละ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมประกอบเข้า นะครับ เป็นอย่างนี้นะเพื่อนในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ อย่าลืม ประกอบเข้าเพื่อนประกอบเข้า ก็มีน็อตขันอยู่นั่นนะ มีแค่นี้ นะครับตัวอื่นไม่มี นะครับแล้วก็เวลาประกอบเข้าก็บางครั้งบางทีก็อย่าลืมนะคิดว่าตัวเองเมาค้างบางทีมันก็ไม่ใช่นะ เนี่ยเห็นตัวหนังสืออย่างเงี้ย เห็นไหมนะ เอ้ยตัวหนังสืออย่างนี้นะเห็นไหม นะครับ อยู่อย่างนี้นะ แล้วพอประกอบเข้าไปแล้วมันจะไม่มีตัวหนังสือเนี่ย บางครั้งบางทีเราเอาปลั๊กตัวนี้ออกมาเราคิดว่าเรา เข้าประกอบมาผิด มีใครแกะมาหรือมาหรือเปล่าประกอบเข้าไปไม่ได้นะครับ <laughs> นี่มัน ก็ทำอย่างนี้มานะบางทีก็ ไม่มั่นใจว่าตัวเองเมาค้างก็ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ดูดูหน่อยนะ บางที อาจจะไม่ได้เมาค้างหรอกเขาตั้งใจทำมาเป็นแบบนี้เพื่อที่จะปิดเข้าไปแบบนี้ <laughs> ดูดูหน่อยแล้วกัน นะครับ ใช้งานได้ ดำเนินการซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว การเสียตัวนี้ก็ไม่เยอะ ก็มีฟิว ซีแตกแต่เดิมมัน แล้วทีนี้เอา ซี ตัวใหญ่ใส่แล้วใส่เข้าไปแล้วมันลงร่องมันไม่ดี ก็เลย เอา ซี ยี่สิบห้าโวลต์ใส่ ซึ่งมันตัวเล็กพอดีเลย พันไมโครนะ ก็ในส่วนของ อาร์ ศูนย์ โอห์ม อาร์ ศูนย์ R R ฟิว นะครับ ก็ดำเนินการไปในส่วนของ ไอ ซี ที่มันดำๆที่เพื่อนเห็นตัวนั้นถอดทิ้งเลย ในส่วนของไฟ ชาร์จเนี่ย ไม่ใช้ละ นะครับ จะไม่เรื่องทาจากไป